รัฐบาลลงพื้นที่ฮะโดยคุณประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีดีอีนะครับท่านลงพื้นที่ที่ศาลากลางจังหวัดเชียงรายเพื่อที่จะไปบัญชาการก่อน
อืม
แล้วก็ไปรับฟังปัญหาว่าปัญหามันเกิดจากอะไรนะครับ
ค่ะ
ท่านไปในฐานะประธานการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำผิวดินไม่ได้ไปคนเดียวไปพร้อมกับคุณธีรรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรองประธานคณะอนุกรรมการนะครับก็ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาสารปนเปื้อนเกินค่ามาตรฐานในแม่น้ำกกคุณประเสริฐเป็นประธานการประชุมก็ได้สอบถามว่าตกลงแล้วเนี่ยปัญหามันเกิดจากอะไรและคณะกรรมการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตอนนี้ทำอะไรอยู่
อืม อืม
สสในพื้นที่ที่เป็นสสเพื่อไทยนะฮะคุณปิยรัตน์ติยภัยรัตน์นะครับน่าจะเป็นลูกคุณยงยุทธติยภัยรัตน์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะก็ประชุมกันด้วย
อืม
คุณประเสริฐประชุมเสร็จให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าผมได้รับมอบหมายจากนายกให้มาดูคุณภาพน้ำในแม่น้ำกกรัฐบาลไม่นิ่งนอนใจแต่การเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านเป็นเรื่องละเอียดอ่อนต้องมั่นใจว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเออต้องเอาให้ชัด
ค่ะ อืม อืม
คือถ้าไม่ชัดว่าเอ้ยตกลงประเทศไหนหรือตกลงเนี่ยมันเป็นเหมืองของเขาหรือไม่
อืม ค่ะ
ข้อตกลงหรือสิ่งที่จะไปเป็นหัวข้อในการพูดคุยเนี่ยมันจะเลื่อนลอย
อืม
การพูดคุยจะไม่ประสบผลสำเร็จดังนั้นต้องให้ชัดว่าเกิดจากใครเกิดจากเหมืองไหนและเราก็ถึงต้องไปคุยนะครับคิดว่าจะต้องเร่งหารือในระดับรัฐบาลระดับนโยบายก่อนหน้านี้ประสานแล้วนะครับให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศไปคุยกับเมียนมาและได้วันแล้วเนี่ยจะไปเป็นประธานเดินทางไปเจรจากับเมียนมาพูดง่ายๆไปสอบถามเขาว่าเขาว่างเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไป
อืม ค่ะ
เหมือนกดบัตรคิวนะฮะเหมือนกดบัตรคิวกับเมียนมาเพื่อที่จะได้หาแนวทางแก้ปัญหาเพราะฝ่ายไทยครับมีข้อมูลชัดเจนแล้วก็ต้องไปเจรจากับเมียนมาเพื่อหาแนวทางการแก้ไขปัญหาแต่พอมันมีปัญหาเนี่ยมันต้องร่วมกันแก้ไขฮะท่านผู้ฟังและคุณปณิสรา
อืม อืม ค่ะ
จะไปบอกเขาให้ปิดเหมืองเนี่ยมัน
อืม
มันคงมันคงเป็นเรื่องที่
ทำได้ยากเหมือนกันอืม
ไปบังคับขู่เข็นอะไรกันกันยากอ่ะเพราะมันอำนาจอำนาจอธิปไตยของเขา
ค่ะ อืมค่ะ
ถูกไหมฮะมันอยู่ในดินแดนเมียนมาดังนั้นแล้วต้องหาทางแก้อย่างสมเหตุสมผลและเป็นวินวินด้วยกันชนะด้วยกันทั้งสองฝ่ายก็คือแนวทางการทำเหมืองแร่อย่างถูกต้องต้องไปเสนอเขา
อืม ค่ะ อืม
ต้องทำอย่างนี้นะเออการสร้างสุขภาพที่ดีให้กับประชาชนทั้งเขาและเรา
อืม
ไม่ใช่เราอย่างเดียวนะฮะเขาด้วยนะฮะเออแล้วก็วิธีการเนี่ยก็คงจะต้องใช้วิธีการที่ไม่ไปเพิ่มค่าใช้จ่ายเขาแล้วก็ทำให้เขาเสียหายมากนะ
ค่ะอืม อืม
ถ้ายังไงเนี่ยมันต้องแก้กันแก้ร่วมกันนะฮะต้องถอยกันทั้งสองฝ่าย
ค่ะ อืม
ถามว่าข้อมูลเหมืองเนี่ยเป็นเหมืองทองอย่างเดียวมีแร่อื่นหรือเปล่า
อืม
คุณประเสริฐบอกว่าเรามีข้อมูลภาพถ่ายดาวเทียมเจรจาในนโยบายถือว่าเป็นเรื่องสำคัญส่วนกรอบเนื้อหานั้นต้องสรุปต้นตอของปัญหาให้ตรงกับเขาก่อนพูดได้ง่ายปัญหาต้องรู้ชัดสาเหตุต้องชัดและกำหนดแนวทางการแก้ไขที่จะได้วินวินทั้งสองฝ่ายปัญหาความรุนแรงต้องขอความร่วมมือเมียนมาให้ยุติหรือปรับปรุงการทำเหมืองอย่างไรหรือไม่อันนี้ผู้สื่อข่าวถามนะครับก็จะต้องดูกันต่อไป
ค่ะ
ส่วนการตรวจสอบสารพิษในแหล่งน้ำและสัตว์น้ำฮะอันนี้ท่านบอกว่ายังปกติขอให้ประชาชนสบายใจได้และค่าสารหนูเกินมาตรฐานนั้นจะอยู่บริเวณชายแดนไทยเมียนมาแต่เมื่อผ่านฝายนะครับสารหนูมีปริมาณลดลง
อืม
จึงขอเตือนประชาชนไม่ให้สัมผัสน้ำโดยตรงเอ๊ะ
ค่ะ
ยังไงนะครับ
อืม
<laughs> ยังปกติแต่เตือนประชาชนไม่ให้สัมผัสน้ำโดยตรงและไม่ควรนำมาอุปโภคบริโภคแต่ในส่วนของน้ำประปายังไม่พบสารใดๆเกินค่ามาตรฐานแต่อย่างใดขอให้ประชาชน
<chuckles> อืม ค่ะ อืม
มั่นใจว่าน้ำประปาอยู่ในความมีมาตรฐานนะครับ
อืม อืม
ส่วนปลาที่มีตุ่มแดงจากการตรวจสอบปลาครับเป็นโรคพยาธิใบไม้และแบคทีเรียไม่พบสารหนูขอประชาชนอย่างตื่นตระหนกนะครับแต่ก็อย่าไปบริโภคปลาที่พูดเมื่อกี้นะฮะเพราะมันมีพยาธิไม่ควรรับผิดชอบไม่ควรบริโภคนะครับเออ
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะ
คือถ้าเป็นประชาชนในพื้นที่เนี่ย กับการแถลงของรัฐมนตรีเนี่ยนะครับ
อืม
play safe ไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
คือคนในพื้นที่เขาก็ไม่สบายใจเพราะเขาไม่มีเครื่องวัดและเขาก็ต้องอยู่กับสายน้ำแห่งนี้
<chuckles> ใช่ ค่ะ อืม
นะครับก็ยังรอรัฐบาลล่ะครับที่จะต้องประสานงานและแก้ไขปัญหากันต่อไปในระดับประเทศฮะ
ค่ะ